ดินสัญญามของอวนีเล่าบรรพบุรุษแต่เก่าแต่หลัง เอาเลือกก็เข้าแหลกแข่งกำลูกหลานต่อไปว่าอันเขาจะต้องปกปักเขาจะต้องรักษาแผ่นดินเอากาให้ยืนยงต่อนั้น จีมนะและน้อง
วันเวลา
อันนี้ออกละไม้แล้วนะครับนะ
นี่มันก็เลยล่วงก็เป็นมาหลายช่วงเป็นมาหลายตอนนะโมเขาได้ปิดป่าชาคนกินกินนอนนอนนะอยู่กับตีบันนะบอกฮู้เปิ้นตุ๊กเปิ้นสุกอย่างใด
กายจากเจ้าผู้ออกละไม้
ตั้งในนั้นก็มีหลายด้านนะที่โมเขาอยู่กับโยงกับบ้านกลุ่มฟักประชาธิปไตย มีความคักแต่บ่มีความไข้ควรจำได้จะมีความสุขสันต์นะประเทศไทยเราจะได้สมานและมาประสานเกี่ยวก้อย พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวตึงเปิ้นตึงตัวสูญใจเต็มร้อยเนี่ยศูนย์รวมน้ำใจนะเจ้าอันนี้เป็นตำนองละไม้ละเนอ
กับ